สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรือแรลลี่ที่พังงา จบแล้วตามด้วยโลกความเร็วเป็นเรื่องราวของ PTT Enduro นานาชาติที่พังงาเหมือนกัน ทั้งหมดก็คือนานากีฬาโลกในสัปดาห์นี้อีกสักครู่หนึ่งกลับมาชมความมันครับ ถึงในช่วงของโลกความเร็ว ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะให้ชมการแข่งขันกีฬาในไทย แต่ว่าใช้มาตรฐานกติกานั้นในระบบสากลการแข่งขัน PTT Enduro นานาชาติที่พังงาภายในไร่ใหญ่โต ซึ่งมี ความกว้างความใหญ่ความยาวถึง 20,000 กว่าไร่ทีเดียวของงานทวีที่จังหวัดพังงาไปชมกันเลยครับ จังหวัดพังงานั้นมีประวัติความเป็นมาได้รับการกล่าวขานมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ปรากฏชื่อในกฎหมายลักษณะผัวเมียในสมัยดังกล่าวในยุคนั้น รู้จักพังงาในฐานะที่เป็นท้องถิ่นซึ่งมีชาวต่างชาติไปค้าขายแร่ดีบุกกันมาก คำว่าพังงานี้ก็มาจากคำว่าภูงาหรือภูเขางา หรือเขาพิงงา ซึ่งเป็นภูเขาที่อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำที่มีผู้คนรวมอยู่มาก และสำเนียงชื่อที่เปลี่ยนไปจนเป็นพังงาก็เพราะว่าชาวต่างชาติได้เรียกเพี้ยนกันไป คำขวัญประจำจังหวัดพังงาก็มีว่าแร่หมื่นล้านบ้านกลางน้ำถ้ำงามตา ภูผาแปลก เพราะพังงามีความงามหลายอย่างนี่เองนะครับท่านผู้ว่าร้อยเอกเอกกาญจนาคพันธ์จึงคิดจะเปิดจังหวัดพังงาให้เป็นที่รู้จักของทั่วโลก ก็เลยจัดการแข่งขัน PTT Thailand Enduro International 92 ขึ้นมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นานากีฬาโลกพาท่านมายังจังหวัดพังงาครับ ชมการแข่งขัน PTT Thailand Enduro เรามีนักแข่งมากมายครับ 40 กว่าคันด้วยกันที่จะมาให้ท่านผู้ชมชมในวันนี้ครับ ก่อนอื่นครับขอแนะนำนักแข่งท่านแรกนะครับ ก็คือ คุณจักรีศรีกสิกิจครับ
ครับสวัสดีครับผมจักรีศรีกสิกิจนะครับ
ท่านที่สองครับ
สาครอยู่เย็นครับสวัสดีครับ อับดุลฮะพรเจริญฮะ
Erik Verhoef, hallo. Jan van Oorschot. Hallo.
สวัสดีครับ
Sawadee. Pieter Lenselink, hallo.
Corné van Oorschot.
สวัสดีครับผมฉลามเสรีชาญพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับผมขจรศักดิ์ส้มเช้าครับ
ครับสวัสดีครับผมเฉลิมชัยคัตต้อนพลเจริญครับ
ครับสวัสดีครับพรเทพแซ่เลี้ยวครับ
ครับสวัสดีครับธวัชชัยโชสูงเนินครับ
ครับนั่นคือนักแข่งตัวเต็งของเราทั้งหลายที่จะลงดวลกันในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับในเช้าวันที่ 7 สิงหาคมท่านผู้ว่า ร้อยเอกเอกกาญจนาคพันธ์ก็ได้เป็นประธานในการเปิดการแข่งขัน PTT Thailand Enduro นานาชาติครั้งแรกในประเทศไทยของเรานะครับที่มีการจัดแข่งขันขึ้น คุณธงชัยวงศ์สวรรค์ ก็พร้อมนะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานควบคุมการแข่งขัน ประธานจะปล่อยรถคันแรกออกไปนะครับ ก็เป็นรถหมายเลข 00 ซึ่งจะเป็นรถนำทางครับ การแข่งขันครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากน้ำมันปตท.ครับเป็นผู้สนับสนุนการแข่งขันแล้วก็ คาวาซากิ รถก็ทั้งหมด 33 คันทยอยออกจากเส้นสตาร์ทนะครับมีเบอร์ 00 แล้วก็เบอร์ 0 ประดิษฐ์จรัญวรากรชัยซึ่งเป็นรถนำทางหมายเลข 1 นี่ก็คือจักรีศรีกสิกิจครับ นักแข่งมอเตอร์ครอสตัวดังของไทยเรา นะครับเอาละครับเลยไปก็ทีนี้ต้องออกไปสตาร์ทการแข่งขันนั้นจะมีขึ้น 2 วันเต็มๆระยะทาง 500 กิโลหมายเลข 2 ออกไปแล้วครับอมรเทพฤทธิ์ศรีกสิกิจนักแข่งผู้นี้ก็โด่งดังไปฝึกมอเตอร์ครอสมาจาก ประเทศเนเธอร์แลนด์มาแล้วนะครับ มาถึงหมายเลข 8 ก็นิยมรัตนเสนาครับคันนี้มาจากหาดใหญ่ มากันทั่วประเทศแล้วครับ33 คัน มาถึงเบอร์ 12 สตาร์ทออกไปอับดุลฮาเกมแจ๊ะมะครับ เป็นนักแข่งชาวใต้ที่อยู่ภูเก็ต มาถึงนักแข่งต่างประเทศที่โด่งดังที่สุดครับอีลิกเวอร์ฮอปนักแข่งอันดับ 8 ของโลกมือวางอันดับ 8 ของโลกทีเดียวครับในเอนดูโร มาจากเนเธอร์แลนด์ แล้วก็หมายเลข 14 นี่ก็ตัวเต็งงานครับจวนออช็อต ในรถคาวาซากิ KX 250 นี่ก็นักแข่งเหรียญทองครับเหรียญทองของเอนดูโรนานาชาติหรือเอนดูโรชิงแชมป์โลกนะครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับหมายเลข 14 มีลีลาการขี่ที่ เยี่ยมยอดมากหมายเลข 21 นั่นก็คือปีเตอร์ เลเซลิงนะครับ คันนี้ก็ในรุ่น 125 ซึ่งเป็นตัวเต็งในรุ่นนี้เช่นกันนักแข่งเหรียญเงิน ในชิงแชมป์โลกเอนดูโรครับ มาถึงหมายเลข 22 คอเน่ออช็อตซึ่งเป็นน้องชายของ จวนออช็อต ในรุ่น 125 ซีซี วันนั้นคนดู เป็นหมื่นนะครับ พี่น้องชาวภาคใต้ให้ความสนใจกันมากทีเดียวมาถึงหมายเลข 24 ก็เป็นฉลามเสรีชาญพงศ์ครับนักแข่งตัวเต็งอีกคนหนึ่งหมายเลข 25 ขจรศักดิ์ส้มเช้า สตาร์ทออกไป นี่ก็เป็นในช่วงเช้าวันที่ 7 นะครับวันศุกร์ที่ 7 สิงหาคม
รถก็ทยอยกันออกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไปดูรถนำทางหมายเลข 00 ออกไปถึงกลางป่าแล้วก็มีข่าวว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเป็นคุณพิทักษ์ป่าเปลืองของเรานี่แหละครับ หมายเลข 00 ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขามาแต่งตัวหล่อหรูทีเดียวแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นมือซ้ายใช่ไหมครับคุณพิทักษ์ ไปล้มซะแล้วนะฮะไปล้มแล้วก็บาดเจ็บ แขนซ้ายนั้นห้อยทีเดียว เป็นไงครับเป็นยังไง
ก็มัน เส้นทางในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าเป็นช่วงทางเรียกว่าตัว S แล้วก็ปรากฏว่ารองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าที่ใหม่ ปรากฏว่ามือผมหักนะฮะหัก3ท่อนที่จะต้องถึง นิ้วข้างซ้ายนั้นหัก3ท่อน ก็ปรากฏว่า
ถูกหามส่งถูกพาไปโรงพยาบาลเลยครับ
ไป ก็ไปต่อไม่ได้ครับตอนนั้นยังไม่เจ็บนะฮะแล้วก็ยัง
แล้วก็กลับมา
มาตามมาแล้วครับเบอร์ 1เป็นรถแข่งคันแรกออกมาแล้วครับ นี่ครับเส้นทางที่สวยงามที่สุดในจังหวัดพังงาที่ประทับใจนักแข่งกันมากทีเดียวเอาละครับเลยไปแล้ว นี่คือจักรีศรีกสิกิจครับปรีลาของนักแข่งมอเตอร์ครอสอันดับหนึ่งของเมืองไทยเรา ในจังหวัดนี่มาอีกคนละครับก็เป็นหมายเลข3สาครอยู่ยันครับแชมป์ประเทศไทยเอนดูโรปี 1991 ที่ผ่านมา ระดับที่แข่งนี่เรียกว่าท็อปของเมืองไทยเราแล้วก็มาจากต่างประเทศนี่ระดับโลกนะครับนักแข่งไม่ธรรมดาหมายเลข4มาแล้วครับร้อยตำรวจเอกวัฒนาศรีกล่ำ เส้นทางในจังหวัดพังงาก็สวยงามครับนักแข่งก็ปล่อยออกมานาทีละ1คันไล่กันออกมา จนมาถึงหมายเลข9ครับทวีวัฒนะ มติพงศ์ครับเป็นนักแข่งจากหาดใหญ่ จากทีมเวลลอยสิริหาดใหญ่นะครับ เส้นทางในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะลื่นเล็กน้อยนะครับรถจะปล่อยออกจากรุ่น 250 ซีซีแล้วก็จะเป็นรถ 125 ซีซีตามลำดับ นี่ก็เป็นนักแข่งต่างประเทศนะครับ วันนั้นเรามีนักแข่งด้วยกัน 33 คันบางคันก็เลยไปก็มีครับเลี้ยวไม่เข้า เส้นทางนั้นก็ค่อนข้างจะโหดแล้วครับ ก็จะต้องขับขี่กันไปตามเส้นทางหรือแผนที่ที่กำหนดเอาไว้ โดยที่ตนเองนั้นไม่รู้ทางนะครับต้องดูในแผนที่เอาแล้วก็ดูเขาเรียกว่าดูแอโร่ดูลูกศรใช่ไหมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตามลูกศรนั้น ก็ไปสรรหาทางมาให้แข่งกันอย่างเรียกว่าในจังหวัดพังงานั้นเป็นที่ประทับใจนะครับสวยงามมากที่สุด จังหวัดหนึ่งของประเทศไทยเราทีเดียวนะครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการแข่งขันเอนดูโร การแพ้ชนะนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเร็วใครทำความเร็วได้เร็วที่สุดในช่วงทดสอบพิเศษนะครับเช่นเราเรียกกันว่า cross country test หรือว่าทดสอบในป่าดงอย่างนี้นะครับก็ได้เสียหรือว่าเสียคะแนนเป็นวินาที แต่ส่วนการเดินทางทั่วๆไปก็ได้เสียกันหรือว่าแพ้ชนะกันเป็นนาที นาทีนึงก็60คะแนนครับที่ต้องเสียออกไป มาช้าก็เสียครับมาเร็วก็เสียเพราะฉะนั้นจะต้องมาให้พอดีนี่แหละครับรถเบอร์0ก็ยังเป็นรถที่ต้องนำทางต่อไป พอตอนนี้เปลี่ยนคนขี่แล้วก็เป็นคุณสิทธิชัยลีแสวงสุขเพราะว่า คนขี่เบอร์0คนแรกนั้นบาดเจ็บไปเรียบร้อยแล้วครับ ครับเส้นทางในจังหวัดพังงานั้นสวยงามแล้วก็ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้อง ฟาดฟันกันต่อไปนะครับคือความเร็วเท่านั้นนะครับที่จะเป็น เครื่องชี้ชัดว่าจะเป็นผู้ชนะ เส้นทางในป่าเขาในสวนยาง หลายอำเภอนะครับที่เราใช้แข่งขัน
ก็ที่นักแข่งจะต้องรู้จักกันก็อย่างบ้านโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่งมาได้ยินแต่ชื่อนะฮะตะกั่วทุ่งไปเจอของจริงกัน ไปที่อำเภอกระปงนะ อำเภอทับปุด นะชื่อแบบแปลกนะครับไม่ได้แข่งนี่ไม่รู้จักเลยโอ้โหเส้นทางนั้นเรียกว่าอาจจะเป็นถนนเอกชนตัดเข้าไปในป่านะฮะ เพื่อบริการ สวนยางอาชีพหลักของชาวภาคใต้ของเรา นักแข่งไม่ทรหดก็ยากนะคุณพิทักษ์ที่จะชนะในการแข่งขันประเภทที่เรียกว่าเอนดูโรดูนะฮะจาก บกมาลงน้ำจากน้ำไปบกอีกแล้วมาเป๋ปัดไปเลย นี่เราหามุมยากๆมาให้ได้ชมกันว่าเขาใช้ความเชี่ยวชาญชำนาญจะอ้าวเบรกไม่ทันเกือบหลุดไปเหมือนกันอ้าวระวังนะฮะเผลอไม่ได้แล้วครับบนภูเขาด้วย เอาไว้มีรถดูแลไว้นะไม่ใช่รถมาขวางอยู่มีรถตู้ดูแลอย่างใกล้ชิด ใส่กันมาเต็มๆเลยนะคุณพิทักษ์
ครับก็นี่เป็นนักแข่งต่างประเทศนะครับลีลานักแข่งระดับโลกนะครับที่มาแข่งครั้งนี้ก็มีหมายเลข 13 นี่อีริกวัวฮอปนะครับเป็นนักแข่งที่อันดับ 8 ของโลกนะฮะเอนดูโรและเบอร์ 14 ก็เจียนออช็อต นี่แหละครับเบอร์ 21 นี่มาแล้วครับปีเตอร์เลเซลิงนักแข่งเหรียญเงินชิงแชมป์โลก เอนดูโรนะครับลีลาการขี่นี่ เฉียบขาดจริงๆครับดูครับไม่มีเบาครับ ใส่กันไปสุดๆทั้งทุกคัน
เจอทางอันตรายนี่สังเกตว่าเขาจะยก ก้นขึ้นไม่แตะเบาะเลยไม่ทราบว่า รักษาการทรงตัวหรือยังไง
เป็นที่ประทับใจครับ คนพวกนี้นี่ถูกฝึกมาตั้งแต่อายุ 5 ขวบนะครับเป็นนักขี่ที่เป็นนักขี่อาชีพจริงๆครับว่าเราจะเห็นลีลาว่านักแข่งไทยเรานั้น ก็จะพูดกันแล้วยังห่างครับยังห่างกับ ที่เขาถูกฝึกกันมาเบสิกนี่ยังไม่แน่นเท่ากับนักแข่งฝรั่งที่มา 5 คนนี้นะครับ
น้ำนี่ไปทำไว้หรือมันเป็นธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติเลยนะฮะกลิ้งไปแล้ว
มันเป็นธรรมชาติครับกลิ้งไปเองครับนี่แหละครับกลิ้งไปแล้วเบอร์ 9 นี่ก็คือนักแข่งคุณทวีวัฒนะติพงศ์ติพจน์นะครับซึ่งมาจากหาดใหญ่ก็ไปต่อครับล้มลุกคลุกคลานวันนั้นก็ มีครับมีขาหักเอ็นขาดไปคนหนึ่ง คือเบอร์ 6 ครับณรงค์อุทัยธรรมแล้วก็เบอร์ 0 คุณประดิษฐ์จรัญวรากรชัยก็ไปล้มคว่ำแขนเจ็บนะฮะ แล้ว ในช่วง motocross test ก็นักแข่งดังๆครับอย่างอมรเทพพริษฐ์สิงห์กสิกิจก็เหินเนินขึ้นไปเย็บถึง 7 เข็มนะครับโดดลงมานี่คางแตก การแข่งขันก็ผ่านมาถึงครึ่งทางนะครับเราไปฟังความคิดเห็นของนักแข่งที่เข้ามาแข่งกันครั้งนี้ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
I like Enduro, I like Thailand, I like <laughs> everything. <laughs> It's good.
Very nice community to stay there. Very good hospitality and it's overall very nice event. Beautiful country, nice people. We're having a good time.
คล้ายๆได้เจอพวกนักแข่งมืออาชีพของฝรั่งครับเราก็ได้ประสบการณ์หลายอย่าง ตั้งแต่การซ้อมการเตรียมรถการเตรียมตัวครับ
งานนี้ก็ประทับใจมากครับต้องแกร่งและแข็งแรงจริงๆถึงจะจบการแข่งขัน2วันนะครับ
ในการแข่งขันบ้านเราเนี่ยเท่าที่ผมแข่งมานะครับก็ไม่ประทับใจเหมือนงานนี้ครับวางทางได้ดีมากครับ
สำหรับผมนะครับก็แข่งมาหลายงานนะครับ ที่แรกผมคิดว่ารถเล็กเนี่ยคงจะไปไม่ได้ เพราะว่ารถใหญ่รู้สึกว่าจะได้เปรียบ ปรากฏว่ารถเล็กเนี่ยฮะทำเวลาดีกว่ารถใหญ่อีก แล้วก็การวางทางของเขานะครับ รถเล็กเนี่ยฮะไม่มีเสียเปรียบรถใหญ่ครับ
ครับและคนสำคัญของการจัดงานระดับนานาชาติครั้งนี้นะครับคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับท่านอยู่กับเราที่นี่แล้วครับท่านผู้ว่าครับการจัดงานครั้งนี้ท่านคิดว่าในฐานะที่พังงาเป็นเจ้าภาพเนี่ย ท่านมีวัตถุประสงค์อย่างไรและคิดว่าจัดงานนี้เพื่ออะไรครับ
ครับไปคิดว่าเป็นงานเป็นโครงการ เฉลิมพระเกียรติของราชินีเราครบ5 รอบเลยนะฮะเพื่อเป็นการที่ว่า คิดว่าเราจะเผยแพร่ จังหวัดของเราครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากบริษัทโลกความเร็วเนี่ย เราคิดว่างานครั้งนี้ของเราเนี่ยเป็นการประสบความสำเร็จครับในการที่ เป็นงานเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ถ้าเรามีรายได้ขึ้นมาจาก การจัดงานนี้เราจะสมทบทุนสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ด้วย
ก็หลังจากที่ปล่อยให้นักแข่งนี่ขับไปบนถนนที่เรียกว่า ลูกรัง กรวดทรายนี่มากมายแล้วก็จะมาถึงช่วงของ Cross Country Test นะครับซึ่งไปอยู่เลียบทะเลอันดามันที่สวยงามของพังงาตอนนี้ก็อยู่บริเวณบ้านโคกลอยเดี๋ยวเราไปชมการทดสอบกันนะครับว่าพวกเขาจะผ่านและก็ทำคะแนนกันได้ขนาดไหน
นี่เป็นริมหาดนะครับวันนั้นคลื่นลมแรงมากทีเดียวซึ่งไม่ใช่จะขี่ง่ายๆนี่ครับเตรียมตัวแล้วก็จะปล่อยไปนาทีละคันครับใครทำเวลาที่เร็วที่สุดก็จะเสียคะแนนน้อยที่สุด จุดของเอนดูโรจริงๆก็แพ้ชนะกันอยู่แถวๆนี้แหละครับว่า ใครครับจะทำเวลาในจุดนี้ได้เร็วที่สุดออกไปแล้วนะครับคันแรกหมายเลข1จักรีศรีกสิกิจ ลีลาการขี่นั้นเฉียบแล้วก็คม นี่แหละครับเอาละต้องอัดกันไปบนริมหาดอย่างนี้ มาแล้วครับหมายเลข3ตามมาก็คือสาครอยู่เย็นครับแชมป์ประเทศไทยเอนดูโรปี 91 ในรถยามาฮ่า VR ครับทีมโทเทลส่งเข้าแข่งขัน มาถึงหมายเลข4ครับร้อยตำรวจเอกสุวัฒนาศรีกล่ำ ในสังกัดทีมยามาฮ่าคาวเทคเอาละครับมีปัญหาลงทรายแล้วครับนี่แหละครับนี่แหละครับทำให้ช้าได้เพราะว่าถ้าลีลาไม่เหนือชั้นแล้วนี่ตรงนี้ถูกเสียคะแนนไปเยอะ เราได้เห็นฝีมือนะครับว่าการขับขี่เอาละครับนี่นักแข่งต่างประเทศมาแล้วเบอร์ 13ดูลีลาเขาครับอีลิกเวอร์ฮอปครับนักแข่งเหรียญทอง เอนดูโรชิงแชมป์โลก เอาละครับต้องกดกันสุดคันเร่ง เบอร์ 14ครับตอนนี้มาคะแนนนำมาเลยจวนออช็อต2วันที่ผ่าน เอาละครับดูลีลาครับไม่มีการล้มไม่มีการเมื่อจะเป๋อย่างไรก็ประคองไปได้กดไปเต็มๆสุดๆเบอร์ 22ครับ คอเน่ออช็อตมอง ผู้เป็นน้องชายรถ125 ซีซีดูลีลาครับ เบอร์25มาแล้วครับ ขจรศักดิ์ส้มเช้าวันนี้เขาคะแนนนำมาเลยทีเดียวนี่ก็ตัวเต็งในรุ่น125 ซีซีเป็นนักแข่งไทยคนเดียวที่ทรหด อดทนแล้วก็มีความจัดเจนกับเกมเอนดูโรมากที่สุดคนหนึ่ง นี่แหละครับ ดูนะครับว่าถ้าจะเลี้ยวขึ้นอย่างไรทรายแท้ๆนะครับทรายบกแท้ๆเลย กระเด็นขึ้นไปอย่างนี้แล้วครับมาแล้วครับนี่สาครอยู่เย็นหมายเลข3
พวกนี้นี่ต้องข้อมือแข็งจริงๆนะคุณพิทักษ์
ทุกส่วนของร่างกายครับก็อย่างที่คุณสาครอยู่เย็นบอกแล้วว่าครั้งนี้ได้อะไรมากมายมากเกินกว่าที่ เราเคยแข่งกันมาประสบการณ์ครั้งแรกกับเกมเอนดูโรระบบนานาชาติแล้วก็มีนักแข่งต่างประเทศมาให้ชมกันอย่างนี้ จะเห็นได้ว่านักแข่งไทยเรานั้นไม่ใช่ไม่สู้นะครับไม่ถอยเหมือนกันนะครับ
มีใครได้ไปลองซ้อมที่สนามนี้ก่อนไหมหรือว่าลงกันเลยครั้งแรกก็เจอกันเลยอย่างนี้
เจอกันอย่างนี้ครับไม่มีการซ้อมครับเอนดูโรไม่มีการซ้อมครับ
เจอกันเลย
เรากำหนดเส้นทางไว้อย่างไรต้องไปอย่างนั้นแหละครับในทุกสภาพเส้นทางอย่างที่เห็น ไม่ว่าจะไต่เขาลงเนินลุยหาดทรายลุยนี่แหละครับแม้จะเส้นทางที่จะลำบาก ยากเข็นแค่ไหนจะต้องผ่านมาให้ได้ ลักษณะที่คุณเทพพิทักษ์พูดนั้นถูกนะครับเวลามีทางวิบากเนี่ยนักแข่งก็จะยกก้นลอยขึ้นมาโดยให้รถเขาเนี่ยประคอง นักแข่งเราได้เรียนรู้นะครับดูสังเกตนักแข่งไทยเรานั่งติดเบาะไม่ยกไม่อะไรนี่คือทำให้ช้าลงได้นะตรงนี้นักแข่งไทยบอกว่ามีประสบการณ์แล้วเห็นลีลานี่ basic ของการขี่เอนดูโรนี่เขาได้เรียนรู้อย่างมากมายนี่นะครับไปติดก็เสียเวลา เสียนี่เป็นวินาทีนะครับยิ่งอย่างนี้ยิ่งเจอปัญหาหนักเข้าไปใหญ่หมดโอกาสที่จะไปลุ้นหรือไปสู้ได้นะครับนี่ เป็นการเสียเวลามากไม่ใช่ขี่ง่ายๆครับเพราะว่าถ้าติดแล้วติดเลยครับทรายบก ไป
โอ้ไหนจะขยะขยะริมชายหาดด้วยนะครับติดไปใน ล้อรถนี่ สร้างปัญหาเยอะแยะทีเดียว แล้วรถคันหลังๆนี่เสียเปรียบไหมครับเพราะว่าคันแรกเนี่ยเขากลุยทางเป็นร่องไปแล้ว
อ๋อยิ่งดีครับยิ่งมีร่องยิ่งเข้าไปง่ายครับเพราะว่า ไอ้ได้เปรียบเสียเปรียบคงจะไม่แล้วครับเพราะว่าปัญหาคือว่า เวลาวิ่งไปเสร็จเนี่ยน้ำก็ชะเอาหาดทรายไปแล้วทรายก็กลับมาแน่นนะครับเหมือนเดิม
นี่ก็มาจับเวลากัน
ครับก็นั่นแหละครับ นี่แหละครับมาถึงบริเวณสวนยางงานทวีที่ว่า 20,000 กว่าไร่ตรงนี้เป็นช่วงที่ขี่ยากเย็นที่สุดครับเพราะมันลื่นมากปัดเป๋ได้ง่ายครับเห็นง่ายๆอย่างนี้นี่ภูเขานี่สูง สูงจะเรียกว่า สูงแล้วก็สวยงามมากที่เรียกเราบุกกันเข้าไปถ่ายจริงๆครับกองถ่ายของเรานี่เอาละครับดูลีลาการขี่ของนักแข่งต่างประเทศ เป็นที่ประทับใจจริงๆครับจะปัดอย่างไรก็ผ่านไปได้
ลักษณะภูมิประเทศของพังงานั้นเป็นเมืองที่มีภูเขาสลับซับซ้อน แล้วก็มีที่ราบภูเขาชายฝั่งทะเล ชายฝั่งนั้นยาวถึง239กิโลเมตรทีเดียว ภูมิอากาศนั้นฝนตกชุกเกือบตลอดปี ก็โชคดีไปนะครับนักแข่งที่ได้มาทดสอบที่จังหวัดนี้เพราะว่าสนามนั้นไม่ราบเรียบแล้วก็แห้งเหมือนกับที่อื่นเขา ยังสู้อยู่นะครับ
หมายเลข15นั่นก็เป็นโฟเกอร์วินเตอร์นะครับก็ไปไม่รอดก็ไม่จบการแข่งขันเนื่องจากรถไปพังซะก่อน หมายแล้วครับเบอร์21นั่นก็ปีเตอร์เลเซลิง ตัวเต็งในรุ่น125นะครับแต่ตอนนี้ขจรศักดิ์คะแนนนำมากับฉลามเสรีชาญพงษ์เนื่องจากเบอร์21ไปหลงซะ ก็มีแพ้ชนะขี่เก่งแต่หลงนะคุณเทพิทักษ์
<laughs> แม่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ดูว่าใครจะ มีประสบการณ์มีชั่วโมงบินมากกว่ากันที่จะสังเกตเส้นทางการแข่งขัน
เรายอมรับกันเรื่องนะครับลีลาการขี่นั้นของไทยเราสู้เขาไม่ได้แต่ว่าในเราผู้ชำนาญภูมิประเทศมากกว่าครับ ก็ปรากฏว่านักแข่งไทยนั้นก็ตอนนี้มีคะแนนนำอยู่ในรุ่น125ส่วนรุ่น250ก็เป็นนักแข่งชาวต่างประเทศก็คือเอียนออชอตนะครับเอียนออชอตซึ่ง อยู่ในเบอร์14นี่ครับเป็นสวนยางงานทวีซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสวนยางนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ที่สวยงามที่นักแข่งประทับใจมากนะครับไปแข่งกันครั้งนี้ ในบริเวณสวนยาง เอาละครับนี่ครับใส่กันมาสุดๆอย่างนี้ ต้องผ่านทุกสภาพเส้นทางนะครับ สวนยางบ้างทะเลบ้างภูเขาบ้างเอาละครับนี่แหละครับบินมาแล้ว โอ้โหนี่แหละครับเส้นทางตัดยาง สำหรับหาบยางแท้ๆนะครับเรียกว่า ใครพลาดก็ต้นยางแล้วครับ
มีเบรกเยอะนะมีเบรกให้เยอะต้นยางนั่นเอง
ไม่มีเบานะครับที่ใส่กันมานี่ใส่กันมาสุดๆนะครับ
<laughs> ความเร็วเฉลี่ยนี่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
ในลักษณะในป่าอย่างนี้เนี่ยนะครับเราคงจะหาเวลาเฉลี่ยไม่ได้แต่ว่าเรา หากันได้อยู่อย่างครับว่าเวลาที่ออกมานั้นวันแรกกับวันที่สองนี้วันที่สองทำได้เร็วกว่าเพราะว่าชำนาญทางเห็นไหมครับว่าเขาไม่มีเบาเลยว่าต้นยางนั้นกับชีวิตนั้นคนละเรื่องกันนะครับ
ว่า ดูนะครับมีขวางอยู่ต้นหนึ่งมองตามภาพไปนะครับว่า swerve ไม่ได้ก็นี่แหละครับต้นนี้นะครับ swerve ไม่ดีก็หลุดไปเลย
ต้องมือแม่นอีกบินลงมาเลยครับนักแข่งฝรั่งเนี่ยโอ้โหดูนะครับนี่ว่าคนดูบอกว่าประทับใจไหมว่า หลุดเป็นหลุดครับ ผมว่าคนพวกนี้นี่ชีวิตนี่เก็บเอาไว้ข้างหลัง
<laughs> มา
ไม่คิดแล้วครับคิดอย่างเดียวคือแข่งไล่กันบี้กันมาดูนะครับ
ปล่อยห่างกัน1 นาทีตอนนี้จะแซงซะแล้วนอกรอบไปแล้วโอ้โหแซงกันในป่านี่เองนะครับดูนะมุมนี้น่ากลัวจริงๆดูนะแวบเดียวนี่
แซงไปด้วย
มีสิทธิ์หลุดเลย
ประทับใจที่สุดครับสำหรับผู้ที่เข้าแข่งขันครั้งนี้บอกว่านี่แหละครับคือเอนดูโรเห็นไหมฮะว่าจะบิดจะเบี่ยงอย่างไรก็ต้องเอารถให้อยู่เอาครับเข้าลกเข้าพองโดดอย่างไรก็ต้องไป นะครับเป็นเส้นทางที่รถยนต์เข้าไปไม่ได้เส้นทางเท้าจริงๆนะครับที่วิ่งกันเนี่ย
PTT ก็ประสบความสำเร็จมากนะที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ ครับนี่ก็เป็น
ช่วงสุดท้ายครับจะเป็น
ช่วงสุดท้าย
motocross test ครับเราเมื่อสักครู่เราได้เห็น CC test หรือว่า Cross Country Test กันไปแล้ว เป็นช่วงทดสอบพิเศษ ทีนี้จะมีช่วงทดสอบพิเศษเอาละครับนี่แหละครับบริเวณโรงแรมพังงาเบรีสอร์ทซึ่งจัดเป็นสนาม motocross test เอาละครับเอาละกลิ้งไปแล้วครับ
โอ้ไม่ใช่สวนสนุกนะครับเนี่ยเป็นสวนในความเจ็บปวดเลยนะถ้าล้มลงไป
คนที่กลิ้งนี่ไม่ใช่ใครนะครับเซียนมอเตอร์ครอสเลยนะครับคุณจักรีศรีกสิกิจหมายเลข1ของไทยเรา
สนามปราบเซียนหรือเปล่าคุณพิทักษ์
ไม่ได้ปราบเซียนแล้วครับเขาเป็นนักแข่งมอเตอร์ครอสแต่ว่าเราเรียกอะไรว่าปลาหมอก็ตายเพราะปากหรือว่าปลาตายน้ำตื้นเอาละครับ
ว่ายังไงครับมาลือสนามกันซะแล้วครับ คนนี้ชื่อเสียงโด่งดังนะฮะแต่ว่ามัด
เอาละครับบินสูงแค่ไหนดูเอาเลยนะครับนี่แหละครับผู้ชมประทับใจมาก นี่ ไม่เคยขี่โดดเนินก็ต้องโดดนะครับร้อยตำรวจเอกสุวัฒนาศรีกรรมโดดไปแล้วนะครับกล้าด้วยนะครับไม่บอกว่าเมื่อก่อนก็ปอดปอดแต่เห็นคนดูเยอะแล้วอดโดดไม่ได้ยังไงก็ต้องโชว์กันหน่อย
โอ้โห นี่แหละครับที่บอกว่าเหาะเหินเดินอากาศได้เห็นของจริงกันแล้วแม่แล้วไม่ได้โดดทีเดียวนะครับคาร์ลุยส์นั่นโดดทีเดียวแต่ที่นี่เราโดดหลายครั้ง
ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าเอนดูโรจริงๆแล้วมีทุกรูปแบบตั้งแต่เข้าป่าลุยทะเลมอเตอร์ครอสดูผู้ชมนะครับ
โอ้โห
นี่แหละครับลีลาที่ชมกันชอบกันมากผู้คนเป็นหมื่นนะครับมาดู motocross test ในเอนดูโรในครั้งนี้
สนามต่อไปเมื่อไหร่ครับคุณพิทักษ์
เรายังไม่ได้กำหนดเลยครับว่าเราเพียงจัดขึ้นมาครั้งแรกเราทดสอบดูว่าเกมนี้จะ เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนกิ๊กน่าจะคว่ำนะครับไม่คว่ำ
<laughs> นี่หน้าลงก่อนนะ เมื่อผมว่าชาวต่างชาติจะมากันเยอะนะคราวหน้า
ครับเป็นความสำเร็จที่เราเรียกได้ว่าครั้งแรกของเรานะครับแล้วก็ของจังหวัดพังงานะครับผมก็ภูมิใจแทนท่านผู้ว่าราชการนะครับท่านนี่แหละครับเห็นลีลาฮะโดดแล้วยังยกมือแล้วยกล้อให้ดูอีกครับ
ว่า
ให้เห็นความสามารถเขาจริงๆนะครับว่า
มือโปรจริงๆฮะนี่ว่าเหนือชั้น ถ้าเป็นนักบอลก็มาราโดน่าแหละครับไม่ใช่ธรรมดา
เราเอามานี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับมืออันดับ8ของโลกทีเดียวนะครับแล้วก็นี่ก็คือปีเตอร์เลเซลิงนะครับ125 ซีซีดูเขาโดดบ้างครับ คนนี้เป็นคนที่ขี่เฉียบขาดแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับกลุ่มที่มามากนะครับว่า เขาเองนั้น แพ้ชนะนั่นอีกเรื่องครับแต่ว่าความประทับใจนั้นอยู่ที่ เกมการแข่งขันแล้วก็ความร่วมมือนะครับ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับท่านผู้ว่าได้อำนวยความสะดวกแล้วก็ความประทับใจนั้นคนพังงานี่เรายอมรับนะครับว่า ความสำเร็จครั้งนี้ คงเป็นที่เลื่องลือและไม่รู้ลืมครับ นี่แหละครับคือ อีลิก เวอร์ฮอป นักแข่งมืออันดับ8ของโลกครับได้เสื้อสามารถที่วันนี้ เป็นแชมป์ใน Day 2ครับแต่วันแรกนั้นหลงทางไป
<laughs>
ครับแล้วก็ผู้ชนะจริงๆนั่นก็คือหมายเลข14ครับก็คือ เจียนอชอตในรุ่น 250 ซีซี คว้าแชมป์ไปนะครับแล้วก็อันดับที่2ก็คือจักรีศรีกสิกิจอันดับ3ก็คือสาครอยู่เย็นนะครับนี่ก็เป็นรุ่น 250 ซีซีแล้วก็รุ่น 125 ซีซีครับอันดับ1ขจรศักดิ์ส้มเช้าอันดับ2ฉลามเสรีชาญพงศ์แล้วก็อันดับ3ประสาทพันแสงส่วนในรุ่น 110 ซีซีครับธวัชชัยโชสูงเนินอันดับ1เฉลิมชัย อันดับ2แล้วก็พานุมาตรอันดับ3
ครับแล้วก็พบกับ PTT Thailand Enduro นานาชาติ
ขณะนี้ผมอยู่ที่เขาพิงกันจังหวัดพังงาครับ การแข่งขันชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นใหม่นั่นคือการแข่งขันเรือหางยาวแรลลี่ซึ่งอาจจะเป็นการแข่งขันชนิดเดียวในโลกก็ได้ครับที่จังหวัดพังงาได้เป็นเจ้าภาพจัดขึ้น และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปยังเกาะปั้นหยีแล้วก็อ่าวพังงาเพื่อชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและเกมกีฬารูปแบบใหม่ของคนไทยที่คิดขึ้นมาครับ นี่ก็เป็นวันที่เริ่มสตาร์ทนะครับจากโรงแรมพังงาเบย์รีสอร์ทเรือลำนี้ก็เป็นจากสมาพันธ์ FMSCT นะครับผู้ควบคุม จักรยานยนต์ ในประเทศไทยโดยนำโดยคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับ บริเวณอ่าวพังงานะครับมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากจริงๆนะครับเหมาะที่จะแข่งขันเรือ ประเภทแรลลี่นะฮะแล้วอักษรต่างๆแล้วก็ไปพ่นเอาไว้นะครับในตามคลองก็เหมือน แรลลี่นะครับแรลลี่นี่เราหา RC กันบนถนนนี่ไปหา RC กันในคลองอย่างนี้แหละครับอย่างเช่นตัว L พ่นมากับต้นไม้ ก็มาถึงตรงนี้ก็บริเวณ เรียกว่าถ้ำรอดนะครับ ตรงนี้ก็พ่น RC ไว้หลายตัวที่จะ เรือที่เข้าแข่งขันทั้งหมดก็มีอยู่40กว่าลำด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นเรือเอาละครับเข้าไปหา RC ก็ปรากฏว่าติดเข้าไปในป่า ไปเกยอยู่ในป่านะครับเกยตื้นก็ช่วยกันผลักออกมาเป็นที่สนุกสนานครื้นเครงมากในวันนั้นนะครับวันที่10 สิงหาคมนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาท่านได้เป็นผู้คิดริเริ่มการแข่งเรือหางยาวแรลลี่ขึ้นมาเอาละครับเอาตกน้ำไปคนนะครับหา RC จนเพลินครับคนขับปรากฏว่ากัปตันตกน้ำไปเลย ก็กลับขึ้นมาใหม่ได้ครับ ก็ นี่แหละครับการหา RC นี่ก็ต้องหากันริมคลองแถวๆนี้ก็ปรากฏว่าคนขับนั้นได้ตกน้ำลงไปเลยแล้วก็มีเรือหลายลำครับมีหมายเลข6หมายเลข10หมายเลข4หมายเลข8ตอนนี้ก็เป็นผู้นำอยู่ในการแข่งขัน เส้นทางที่ใช้แข่งขันก็จากอ่าวพังงาเบนะครับไปยังถ้ำรอดแล้วก็เขาพิงกันเกาะปั้นหยี ในช่วงนี้ก็เป็นเอาละครับชนกันเข้าไปแล้วนะครับก็เรือของสมาพันธ์นะครับสมาพันธ์ FMCT คุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับโดนเรืออีกลำหนึ่งเกยเข้าไป ก็บาดเจ็บนะครับที่แขน ปรากฏว่าต้องวิดน้ำเรือเรือจะจมเอาแล้วครับเป็นที่สนุกสนานมาก ก็ไม่ได้แกล้งกันนะครับเพียงแต่ว่าหาอาซีก็คือหาไอ้เครื่องหมายนำทางต่างๆนี่ครับอย่างที่พ่นไว้ริมต้นไม้นี่เข้ามาคลองเล็กๆก็ต้องไปหาตามซอกตามซอยก็เหมือนแข่งรถแรลลี่ก็ต้องเข้าไปทางลูกลังไปหาอาซีกัน ครับนี่ก็มาถึงบริเวณเกาะปั้นหยี ซึ่งท่านผู้ราชการจังหวัดนะร้อยเอกเอกการจนาคพันธ์นะครับท่านเป็นผู้ริเริ่มเกมการแข่งขันเรือแรลลี่ขึ้นมา ก็เป็นที่สนุกสนานครื้นเครงมากทั้งจากกรุงเทพแล้วก็จากคนท้องถิ่นที่ลงไปร่วมเล่นการแข่งขัน เป็นครั้งแรกนะครับในประเทศไทยเราที่มีการจัดแข่งเรือแรลลี่ขึ้นมาเป็นเรือหางยาวที่ชาวบ้านใช้เป็นในชีวิตประจำวัน ต่างๆนะครับ นี่ก็มาถึงเขาพิงกันซึ่งเป็นจุดสุดท้าย ครึ่งแรกนะครับ แล้วก็ขากลับก็กลับจากเขาพิงกันก็มาแวะที่หมู่บ้านเกาะปั้นหยีรับทานอาหารกลางวันกันที่นั่น ก็เป็นการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นกีฬานะครับที่นำความสุขสนุกสนานมาให้ พวกเราได้ชมกัน แล้วก็กลับมาจบการแข่งขันที่โรงแรมพังงาเบรีสอร์ทผู้ชมนั้นนับหมื่นคนทีเดียวนะครับที่ให้ความสนใจ ชมการแข่งขันเจ็ตสกีชมการแข่งขันเรือ ก็มาถึงจุดสุดท้ายก็มีการเล่นเกมจับไพ่เสียแต้มกันและผลการแข่งขันรวมคะแนนแล้วก็ปรากฏว่าเรือของเพนซอยนะเป็นผู้ชนะไปการแข่งขัน